คุณเคยไหมฝากเงินเข้าเทรด แต่พอถอนกลับช้าไม่เหมือนที่โฆษณา วันนี้นะคะเราก็ได้อยากจะแนะนำโบรกเกอร์ที่คนเทรดมืออาชีพทั่วโลกไว้วางใจ นั่นก็คือ FP Market เงินทุนของคุณจะถูกแยกเก็บในบัญชีลูกค้า และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลที่เข้มงวด ปลอดภัยมากกว่าหลายเจ้าในตลาด อย่างแรกเลยนะคะ spread ต่ำเริ่มต้นที่ 0.0 pip จริง ๆ โดยเฉพาะบัญชีเรา ENC นะคะที่หลาย ๆ คนเลือกใช้ เริ่มที่ 0.0 pip นะคะ ไม่มี markup แอบแฝงและค่าคอมแค่ 3 ดอลลาร์ต่อข้าง ถูกกว่าหลายเจ้าในระบบเดียวกัน ส่งคำสั่งเร็วไม่มี requote ระบบเป็น CEN แท้นะคะ ที่ใช้เทคโนโลยีที่เชื่อมกับธนาคารใหญ่ระดับ tier 1ทั่วโลกทำให้ส่งคำสั่งได้เร็วมาก ไม่หลุด ไม่หน่วง แม้แต่ช่วงข่าวแรงๆ กลยุทธ์ไหนก็เล่นได้ไม่บล็อก คุณสามารถใช้ EA เทรดข่าว Scalping หรือ Hedging ได้หมด ไม่มีข้อจำกัด ไม่ต้องกลัวโดนเตะออกเพราะเทรดเก่งเกิน แพลตฟอร์มระดับ Pro MT4 MT5 และ cTrader นะคะ สัมผัสประสบการณ์เทรดระดับมืออาชีพและ Trading View แพลตฟอร์มที่ถูกออกแบบมาเพื่อความรวดเร็ว ความแม่นยำ และการวิเคราะห์ขั้นสูง รองรับทั้งเดสก์ท็อปและมือถือ เริ่มต้นวันนี้พร้อมกับเทรดเดอร์ไทยอีกนับพัน FP Market เราไม่ใช่แค่แพลตฟอร์ม แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงในการเทรดตั้งแต่ปี 2005